สวัสดีครับ วันนี้ ผม Benz Bancha นะครับ จะพามาดูรถ มาสด้า ไฟเตอร์ นะครับ ปี ศูนย์ห้า เครื่อง สองพันห้า นะครับ ดีเซล สภาพสีสวยงามครับ สีเทา สีเต็มครับ สีเต็มร้อย สีสวย สวยงาม สีเงาเงาครับ สภาพเดิมๆ หน้าเดิมท้ายตูดสวยครับ รถปี ศูนย์ห้า นะครับ ข้างในเป็นมือหมุน แอร์เย็นนะครับ ขับดีครับ ช่วงล่างดี เครื่องดีนะครับ ไม่มีหยดเยิ้มนะครับ ดูรอบๆกันนะครับ เดี๋ยวพาไปดูภายในนะครับ ครับ มาดูภายในครับ มาสด้า ไฟเตอร์ นะครับ ปี ศูนย์ห้า ภายในสะอาดนะครับ ไมล์ขึ้นหมดนะครับ ความร้อน น้ำมัน ความเร็ววัดรอบขึ้นหมดนะครับ เบาะสวยครับ เพิ่งเก็บมาใหม่ ภายข้างหลังก็สวยนะครับ เดี๋ยวไปดูเครื่องนะครับ ครับ มาดูเครื่องกันนะครับ สภาพแห้งๆเลยครับ แบตดีครับ ใช้ได้เลย สวยครับ น้ำดีครับ ไม่ดันนะครับ ฝากระโปรง หน้าเดิมๆเลยครับ คันหน้าสวยนะครับ มาฟังเสียงเครื่องกันนะครับ เครื่องเดิมๆเลยครับ ดูไอนะครับ นิ่ง ไม่มีพ่นนะครับ เดิมๆนิ่งๆครับ โอเคนะครับ สนใจติดต่อมาได้นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หก หนึ่ง เจ็ด ห้า สาม นะครับ เบนซ์นะครับ ขอบคุณครับ